บัก02 มึงเฮ็ดกูแสบแฮง ถ้ากูฟื้นกลับไปก่อนกูสิไปแก้แค้นมึง บัก02 ขอสาบาน กับพลังของกู และอาจารย์ของกู ได้พ้อกันจักเทื่อเนาะ อาก มึงต้องการอิหยัง ข่าวลือที่เขาซาว่ามึงเป็นงูผีนี่คือสิแม่นความจริงอีหลีเนาะ บักงูผีบ่ มึงเข้าใจผิดแล้ว กูคืออาก บ่มีไผสู้กูได้ แม้กระทั่งเสือสมิง แล้วก็เจ้าอาวาสกู มึงแย่งพลังของบักเสือสมิงมา เจ้าอาวาสกูก็บ่รอด กล้าดียังไงวะ มึงเป็นไผกันแน่ กูก็แค่มาสค์ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา กูสิเอาพลังของมึงมาเป็นของกู แต่ว่ามึงมาท้าทายผิดคนแล้ว แปลงร่าง
シンギュライズ。破壊、破滅、絶望、滅亡。
กล่าวไว้แล้วว่าแผลของกูมันยังบ่ทันหาย
コンクルージョン1。
นี่คือพลังของเสือสมิง
仮面ライドオーズ。
แหม เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลย แต่เสียดายเวลาดันหมดซะก่อน รอติดตามชมสัปดาห์หน้านะครับ